สวัสดีค่ะ มาวาดรูปเล่นกันเถอะค่ะ ถึงจะวาดออกมาไม่สวยนะคะ แต่ก็มีความสุขที่ได้วาดนะคะ วันนี้จะมาวาดเสาหลักงูนะคะ หรือว่าเสาหลักอสรพิษนั่นเองนะคะ เขามีชื่อว่าอิกุโระโอบาไนค่ะ ในดาบพิฆาตอสูร kimetsu no yaiba นั่นเองนะคะ ซีรีส์หนังสือการ์ตูนของญี่ปุ่นนะคะ ชื่อดังเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ลูกสาวชอบมากๆ โดยเฉพาะช่องที่สปอยนะคะ นางก็จะฟังอย่างตั้งใจเลยทีเดียว วันนี้แม่ก็เลยมาวาดให้ซะเลยนะคะ ช่วงแรกๆนะคะ จะมัวๆหน่อยนะคะ กดดินสอแรงไม่ได้ค่ะ เพราะใช้ดินสอของลูกนะคะ เป็นดินสอ HB นะคะ มีขนาด นี่ขนาดไม่กดนะคะ ลบนิดเดียวยังเป็นรอย พอระบายสีออกมาแล้วจะดูไม่สวยนะคะ ขออภัยนะคะ ใช้กระดาษรีไซเคิลด้วยค่ะ เพื่อช่วยลดโลกร้อนเนาะทุกคน อาจจะเห็นเป็นเงาของอีกด้านนะคะ ตอนท้ายๆนะคะ จะใช้ marker ตัดเส้นอีกทีนะจ๊ะ จะชัดขึ้นมาหน่อยจ้า ว่าด้วยเรื่องดาบพิฆาตอสูรต่อนะคะ หลายคนสงสัยนะคะว่าทำไม อิกุโระโอบาไนนะคะ ถึงพันผ้าปิดปากตลอดเลยนะคะ แม่ก็สงสัยเหมือนกันก็เลยไปถามลูกมานะคะ ลูกดูจากสปอยนะคะ เขาบอกว่า โดนอสูรงูกรีดปากนะคะ เพราะว่าอสูรงูตัวนั้นน่ะอยากให้โอบาไนมีใบหน้าที่คล้ายเธอนะคะ โอบาไนเขาก็เลยต้อง ปิดปากไว้แบบนี้ตลอดเวลานะคะ เพราะไม่อยากให้ใครเห็นปากเห็นใบหน้าที่น่าเกลียดของเขานะคะ กลัวว่าจะไม่มีใครคบหา และไม่มีใครกล้าเข้าใกล้นั่นเองนะคะ ชีวิตของโอบาไนนะคะ ค่อนข้างที่จะน่าสงสารมากๆเลยนะคะ ถูกเลี้ยงในห้องขังนะคะ มีเพียงพวกญาติพี่น้องที่เป็นผู้หญิงนะคะ เอาอาหารมาให้ค่ะ วันหนึ่งนะคะ มากุโระโอบาไนก็หนีออกมาจากห้องขังได้นะคะ โดยมีเจ้างูขาวตัวน้อยๆนะคะ ที่ อยู่บนคอเขาตอนนี้นะคะ ตอนหนีออกมาก็ ยังตัวเล็กๆอยู่นะ ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันนะคะ กลายมาเป็นเพื่อนกันถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วสุดท้ายเขาก็ได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มของนักล่าอสูรค่ะ วาดหน้าตอนที่ไม่ปิด ไม่พันหน้าบ้างนะคะ จะได้เห็นหน้าของโอบาไนแบบหล่อๆค่ะ หล่อไหมทุกคน <laughs> ดูหน้าเบี้ยวๆไปหน่อยนะคะ ไม่เป็นไร เนาะ เจ้างูขาวนะคะ อันนี้ ใช้ ส่วนของเมจิกนะคะ ตัดเส้นค่ะ ปกติแล้วก็จะใช้เป็นหัวปากกาเนาะ แต่นี่เราอยากได้เส้นใหญ่กว่านี้นะคะ ก็จะใช้เป็นหัวเมจิกไปเลยค่ะ เพราะว่าโอบาไนนะคะ เขาใส่ชุดในโทนของลายทางขาวดำเนาะ ใช้เป็น เมจิกเลยก็ได้นะ ตามถนัดนะคะ อย่ากดแรง นะคะ สวยหล่อเชียว โอบาไนมีปาก เสร็จแล้วทุกคน จากนั้นก็ ลงสีเลยค่ะ โอบาไนจะวาดง่ายสุดแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ เป็นไงบ้างคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตาม หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ